ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราตั้งวันเวลา ตรงแล้วนะครับ step ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการจับคู่ remote เพื่อใช้งาน remote ที่แถมไปในชุดเซตนะครับซึ่งจะมี remote ด้วยกัน2ตัวแต่ด้วยตัวชุด control หรือว่าชุด control ในส่วนของชุดสัญญาณกันขโมยเนี่ยสามารถเพิ่ม remote ได้ถึง8ตัวนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าไปตั้งค่าเช่นเดิมนะครับ ก็ให้กดรหัสผ่าน8 6ตัว1 2 3 4 5 6นะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าเมนูการตั้งค่าซึ่งหน้าแรกก็จะพบกับหน้า remote Control นะครับวิธีการคือให้กด Enter นะครับโดยกดปุ่ม SOS หรือเครื่องหมายถูกนะครับ เข้าไปปุ๊บมันก็จะโชว์นะครับ remote Control ตัวที่1นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการจับคู่กับ remote ก็คือให้เลือกมาที่ pair นะครับซึ่งในที่นี้เลือกที่ pair แล้วคือการจับคู่จากนั้นกด Enter นะครับเพื่อรอรับนะครับ key หรือรอรับรหัสจากตัว remote นะครับ step ต่อไปนะครับให้เราหยิบ remote คอนโทรลขึ้นมานะครับโดยวิธีการจับคู่คือกดปุ่มใดก็ได้นะครับบน remote นะครับ remote ส่งสัญญาณนะครับไปจับคู่กับตัว ชุด control ตัวระบบสัญญาณกันขโมยแบบไร้สายนะครับ ในนี้ผมกดไปแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ key ขึ้นมาแล้ว 35C004 นะครับอันนี้คือ key ที่ผมกดจาก remote ไปแล้ว step ต่อไปก็คือให้กดปุ่ม save โดยกดการปุ่ม กดปุ่ม SOS หรือว่าปุ่มถูกนะครับ อันนี้คือระบบ ได้จับคู่กับ remote ตัวที่1เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้วิธีการทดสอบนะครับวิธีการทดสอบก็คือ ผมจะลองนะครับออกมาจากนอกเมนูตั้งค่า ก่อนนะครับจากนั้นผมลองกดปุ่มล็อกนะครับก็คือเปิดระบบสัญญาณกันขโมย
System armed.
สังเกตเห็นว่าหน้าจอเปลี่ยนแล้วครับก็คือตอนนี้ตัว remote เนี่ยสามารถที่จะ control ตัว ชุด control ชุดสัญญาณการขโมยได้ละนะครับกดปุ่มปลดล็อก
System disarmed.
อันนี้คือปิดระบบนะครับกดปุ่ม กรณีที่มีคนอยู่บ้าน
System armed.
สังเกตว่าตัว control ก็จะเปลี่ยนตาม remote ที่เราสั่งงานนะครับหรือกดปุ่ม SOS กรณีฉุกเฉิน นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอขึ้น SOS Alarm นะครับอันนี้ตัวอย่างเป็นต้นนะครับสังเกตว่าวิธีการจับคู่ remote เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับเพียงกด pair แล้วก็กดปุ่มใดๆบน remote ก็สามารถจับคู่ remote ได้เลยนะครับ ส่วน remote ตัวที่เหลือก็ step คล้ายกันนะครับก็คือเลือกไปที่ remote ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4แล้วทำการ pair เช่นเดียวกันนะครับ